สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสรุปนะครับการปรับความสามารถของฮีโร่ใน patch ใหม่ที่เซิร์ฟ test ทั้ง สิบสอง ตัวนะครับว่าแต่ละตัวมันถูกปรับความสามารถอะไรบ้างนะครับตัวแรกก็จะเป็นรุกนะครับรุกนะครับจะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff skill สอง skill สองสามารถข้ามกำแพงได้แล้วนะครับ patch เก่าไม่สามารถทำได้ patch ใหม่ทำได้ครับ นี่นะฮะ สามารถข้ามกำแพงได้ละ อันนี้ก็คือการ buff รุกนะครับกำแพงใหญ่ไม่สามารถข้ามได้แต่ว่ากำแพงเล็กข้ามได้ครับ นี่ฮะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Rat นะครับ Rat นะครับก็จะถูก nerf ความสามารถนะครับเป็นการ nerf damage skill สอง skill สองใน patch เก่าความเสียหายเวทนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บวก เจ็ดสิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เอ พี patch ใหม่นะครับเหลือแค่ ห้าร้อย บวก หกสิบ ต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดแปดศูนย์ เอ พี อ่ะ damage จะเบาลงนะครับ buff แป๊บเดียวอ่ะ แล้วก็ nerf เลยฮะ อันนี้ก็คือการ nerf แรดนะครับ nerf skill สองนะครับ damage ลดลง ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นมาล็อกนะครับมาล็อกจะถูก nerf ความสามารถนะครับเป็นการ nerf damage skill หนึ่งกับ skill สามนะครับในส่วนของ skill หนึ่งอ่ะ damage patch เก่านะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อเลเวลบวก สองจุดห้าศูนย์ เอ ดี patch ใหม่นะครับเหลือแค่ หกร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยสามสิบ ต่อเลเวลบวก สองจุดสามห้า เอ ดี อ่ะทั้ง base damage ทั้ง damage หลักอ่ะเปอร์เซ็นต์ เอ ดี อ่ะลดลงเยอะมากนะครับ skill หนึ่งอ่ะเบาลงนะฮะ เบาลงเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ skill หนึ่ง skill สามก็เหมือนกันนะฮะเป็นการ nerf damage patch เก่าอยู่ที่ เจ็ดร้อย บวก สามร้อยห้าสิบ ต่อเลเวลบวก สองจุดห้าศูนย์ เอ ดี patch ใหม่นะครับเหลือแค่ หกร้อยห้าสิบ บวก สามร้อยยี่สิบห้า ต่อเลเวลบวก สองจุดสามห้า เอ ดี ulti ก็จะเบาลงนะครับ damage เนี่ย อันนี้ก็คือการ nerf มาล็อกนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นอารัมนะครับอารัมนะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการ buff passive แล้วก็ skill หนึ่งอ่ะอารัม buff มาเยอะเลยนะอย่าง passive อ่ะดูนะครับความเสียหายเวทต่อ creep ป่า patch เก่า เจ็ดสิบห้า patch ใหม่ สองร้อย เลยนะเยอะนะครับเยอะมากแล้วก็การฟื้นฟู เอช พี อ่ะ patch เก่า ห้าบวกสองต่อเลเวลบวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เอ พี บวก สามเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี patch ใหม่นะครับปรับเป็น ยี่สิบห้า นะครับบวกห้าต่อเลเวลเลยนะแล้วก็บวก ศูนย์จุดห้าศูนย์ เอ พี บวก สามเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี อ่ะโอ้โห คือแบบอึดขึ้นแน่นอนนะครับอารัมอ่ะแล้วก็ skill หนึ่งอ่ะลดการใช้มา mana ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โหอารัมก็ถือว่า กลับมาแน่นอนนะครับ
ส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับหรืออยากเติมฟองนะครับก็ ทักไปได้นะครับที่เพจ แอสมินต้นที่พีเจ็ดนะครับเพจจริงต้องมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับ
ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นวอลไฮนะครับวอลไฮจะถูก buff ความสามารถนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่ passive นะครับ passive นะครับในส่วนของกงจักรสีแดงนะครับใน patch เก่าอยู่ที่ หนึ่ ร้อยยี่สิบห้า ตันที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บวก ศูนย์จุดสามห้า เอ ดี patch ใหม่นะครับ ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันที่ สี่ร้อย บวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เอ ดี นะครับ damage จะลดลงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี จะเยอะขึ้นมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ หน่วยนะครับ ประมาณนี้ ศูนย์จุดห้า หน่วย แล้วก็ในส่วนของความเสียหายจากกงจักรสีฟ้านะครับ patch เก่านะครับอยู่ที่ หกสิบแปด ตันที่ สามร้อยยี่สิบ บวก ศูนย์จุดสองห้า เอ ดี patch ใหม่นะครับปรับเป็น หกสิบ ตันที่ สองร้อย บวก ศูนย์จุดสองศูนย์ เอ ดี damage จะลดลงนะฮะ แล้วก็จะมี buff ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คืออัตราการติดกงจักรสีแดงอ่ะจะเยอะขึ้น เฮ้อ ดูครับ ก็จะติดบ่อยขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ กงจักรแดงอ่ะ นี่ครับ ก็ดีเลยครับ ผมว่าดีนะ กงจักรแดงอ่ะ ทำ damage ได้ดีเลยครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ skill สอง skill นี้นะครับ ใน patch เก่าอ่ะ ความเสียหายนะครับอยู่ที่ สามร้อย ตันที่ ห้าร้อย บวก หนึ่งจุดสี่ห้า เอ ดี patch ใหม่นะครับ ปรับเป็น สามร้อย ตันที่ หกร้อย บวก หนึ่งจุดสี่ห้า เอ ดี นะครับ damage ก็แรงขึ้นนะ skill สามก็เหมือนกันนะครับ damage patch เก่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันที่ สองร้อยห้าสิบ บวก ศูนย์จุดหกศูนย์ เอ ดี patch ใหม่นะครับ ปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันที่ สามร้อย บวก ศูนย์จุดหกศูนย์ เอ ดี นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็คือการปรับวาลไฮนะครับ เป็นการ buff นะฮะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นลินดิสนะครับลินดิสจะถูก buff ความสามารถนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่ skill ที่หนึ่งนะครับ skill หนึ่งนะครับ เมื่อโจมตีเป้าหมายครบสามครั้งนะครับ damage patch เก่าอ่ะจะสร้างความเสียหายนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตันที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บวก ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ ดี patch ใหม่นะครับปรับเป็น สองร้อย ตันที่ ห้าร้อย เลยนะ เยอะมากนะครับ บวก ศูนย์จุดสองศูนย์ เอ ดี อ่ะ damage คือคือแรงขึ้นเยอะมากอ่ะ ดูครับ ดีนะฮะแบบนี้ผมว่า แล้วก็ skill สองนะครับ skill นี้ patch เก่านะครับ การ slow เป้าหมายอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ patch ใหม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์บวก สี่ ต่อเลเวล โอ้โห ดีนะครับ buff มา ก็น่าจะมี skin ใหม่นะครับ อันนี้ก็เริ่มปรับตัวเก่าละ ประมาณนี้นะครับในการ buff ลินดิสตัวต่อมานะครับก็จะเป็น ยู เอ นะครับ ยู เอ นะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่การใช้ mana ของ skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ การใช้ mana จะเหมือนกันนะครับ patch เก่าอยู่ที่ หกสิบ บวกแปดต่อเลเวล patch ใหม่นะครับ ห้าสิบห้า บวก ห้า ต่อเลเวลนะครับ การใช้ mana จะลดลงนะครับ ทั้ง skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ ส่วน skill สาม การใช้ mana นะครับ patch เก่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก ห้า ต่อเลเวล patch ใหม่ หนึ่งร้อย บวก สิบ ต่อเลเวลนะครับ อันนี้ก็คือการ buff ยู เอ นะครับ ไม่เยอะนะตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ ตามไฟล์ล่าสุดนะครับที่มี skin ใหม่ ยู เอ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นทาจิ ทาจิจะถูก buff ความสามารถนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่ passive นะครับ passive นะครับจะมี buff ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเมื่อเราเก็บเครื่องหมายสัญลักษณ์ได้นะครับ เรานะครับจะได้รับ buff ในการป้องกันความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง สัญลักษณ์นะครับ ถ้า สี่ สัญลักษณ์ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์นี้แหละ จะเป็น buff ในการป้องกันความเสียหายให้กับทาจิ ประมาณนี้นะครับ ในการเพิ่ม buff passive อึดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เยอะมากเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่ง skill นี้นะครับ skill ขึ้นจันทราระหว่างใช้นะครับ จะได้รับ buff ในการป้องกันความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะ ก็จะอึดขึ้นอีกนะครับ โคตรอึดอะ แล้วก็ skill สามก็เหมือนกันนะครับ skill นี้ patch เก่านะครับ เมื่อเราใช้นะครับ จะป้องกัน ซี ซี และลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ patch ใหม่นะครับจะเป็นเป็นป้องกัน ซี ซี นะครับ และ skill จะไม่ถูกขัดจังหวะนะครับ แล้วก็เรานะครับจะได้รับโล่จาก passive แล้วก็โล่จาก skill ultimate อะสามารถทับซ้อนกันได้ สองโล่นี้สามารถทับซ้อนกันได้นะครับ ทั้ง passive แล้วก็ ultimate อะคือปรับให้ทาจิเป็นแท้งเลยฮะ คือถึกแน่นอนตัวเนี้ย โล่ก็จะเยอะขึ้นมากเลยครับ ทั้งจาก passive แล้วก็ ultimate นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการ buff ทาจิ ต่อมานะครับก็จะเป็นเพนนะครับ เพนนะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับ เป็นการ buff skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งอ่ะ ตอนที่กดใช้นะครับสามารถกด skill heal แล้วก็กด skill จาก item พร้อมกันได้นะครับ patch เก่าไม่สามารถทำได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ สามารถกด heal ได้ กด skill จาก item ได้ครับ นี่เลย patch เก่าทำไม่ได้นะ ไปลองกันได้นะครับตอนนี้ patch ใหม่ทำได้แล้ว ก็ดีขึ้นนะครับผมว่า ก็ประมาณนี้นะครับในการ buff เพนนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นยอนนะครับ ยอนนะครับก็จะถูก buff ความสามารถนะครับ เป็นการ buff passive นะครับ passive อ่ะ ใน patch ใหม่นะครับ เราสามารถลากปุ่มเคลื่อนที่เพื่อยกเลิก skill passive ได้ครับ patch เก่ามันจะติด passive ยังไง เวลาที่ยอนนะครับ ยิง passive ไปแบบเนี้ย มันจะอยู่นิ่งกับที่ patch ใหม่สามารถกดปุ่มเคลื่อนที่ลากออกมาได้นะครับ เพื่อหยุด passive ดูฮะ ดูนะครับ นี่ครับ สามารถ เนี่ยสามารถลากปุ่มเคลื่อนที่ เพื่อออกจาก passive ได้ patch เก่ามันจะค้างอยู่นั่นนะครับ ทำให้ยอนเป็นเป้านิ่งได้ patch ใหม่ทำได้แล้วครับ เห็นไหมฮะ นี่เลย ประมาณนี้นะครับในการปรับยอนตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเรียวมะนะครับเรียวมะก็จะถูก buff ความสามารถนะครับเป็นการปรับ skill สาม skill สามนะครับใน patch ใหม่อ่ะเราสามารถลากปุ่มเคลื่อนที่เพื่อยกเลิกการหยุดเคลื่อนไหวจาก skill สามได้ไวขึ้นเพราะ skill สามอ่ะ ตอนที่ใช้นะครับใน patch เก่ามันจะค้างอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า วิไง ใน patch ใหม่เราสามารถยกเลิกได้ไวขึ้นครับ ก็ทำให้เรียวมะนะครับไม่เป็นเป้านิ่ง ประมาณนี้นะครับในการปรับเร็วมะส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโตโร่นะครับโตโร่จะถูก rework ความสามารถใหม่นะครับโตโร่ผมอธิบายไปหลายรอบเลยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาสรุปแบบย่อๆให้ฟังแล้วกันนะครับในส่วนของ passive อะ passive นะครับเมื่อเราโจมตีเป้าหมายนะครับในครั้งที่สามจะสร้างความเสียหายทางกายภาพแรงขึ้นครับหนึ่ง สองครับ เห็นไหมครับสาม แล้วก็เมื่อเรานะครับโดนโจมตีหรือโจมตีเป้าหมายนะครับหรือถ้า skill โดนเป้าหมายเรานะครับจะได้รับเก็บพลังงานมาเมื่อเกจเต็มเราจะโจมตีไวขึ้นครับ แล้วก็เมื่อเกจหายไปนะครับก็จะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเอง ดูนะครับ ดูนะฮะเมื่อเกจหายไป ก็สามารถฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองได้ ดูนะครับ ดีนะครับตัวนี้ไม่ใช้ mana off สบายนะครับ patch หน้า นี่นะ ส่วน skill หนึ่งก็เป็นการพุ่ง ไปโจมตีเป้าหมายนะครับ skill สองก็เป็น skill ที่สามารถดูด creep เข้าหาตัวเองได้และหาก creep นะครับเข้ามายังจุดศูนย์กลาง skill อะ damage จะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มเกราะได้และยังสามารถ reset cooldown ให้กับ skill หนึ่งได้นะครับ skill สองดูนะ นี่ครับ นี่เลย แล้วก็ ultimate นะครับสามารถเคลื่อนที่ได้ละ นี่เลย แล้วก็กด skill หนึ่งร่วมได้ครับ ultimate นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการมารีวิวการปรับความสามารถของฮีโร่ใน patch ใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ